คุณแม่ทำงานประจำหรือทำงานนอกบ้านที่ต้องปั๊มนมมาฝากลูกนะคะ มีคำถามว่าเวลาปั๊มนมที่ทำงานปั๊มนมเสร็จเนี่ยนมที่ปั๊มเนี่ยต้องแช่แข็งแช่ฟรีซเลยไหมนะคะวันนี้แม่พรมีคำตอบมาให้นะคะ ก็คือปกตินมที่เราปั๊มใหม่เนาะปั๊มสดใหม่ๆแบบนี้นะคะ มันจะมีอายุอยู่ได้ประมาณ 4 วัน ถ้าอยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณแม่เอานมที่ปั๊มของวันนี้นะคะ มาให้ลูกกินตอนเย็น หรือว่าให้กินวันพรุ่งนี้ หรือถัดไปอีกสักวันอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่ต้องแช่ฟรีซเลยนะคะ ก็คือคุณแม่แช่แบบช่องธรรมดาได้เลย เวลาคุณแม่ปั๊มใช่ไหมสมมุตินี่เราปั๊มรอบที่1นะคะ คุณแม่ก็เทใส่ขวดแบบนี้ไว้เป็นขวดเก็บน้ำนมเนาะ รอบที่2นะคะ คุณแม่ปั๊มได้อีกก็เทเพิ่มเข้าไปได้อีกปนกันได้นะคะ รอบที่3ก็ใส่ปนลงไปได้อีกนะคะ เพราะว่านมแม่สามารถรวมกันได้นะคะ ถ้าปั๊มใหม่ภายใน 24 ชั่วโมงนะ ดังนั้นคุณแม่ใส่ให้เต็มขวดเลย แล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ที่ทำงานนะคะ หรือกระติกหรืออะไรก็ได้ ทีนี้เวลาเรากลับบ้านเนี่ยเราก็เอานมเนี่ยค่ะที่เราปั๊มเสร็จเนี่ยค่ะ เอามาที่บ้านแล้วก็แบ่งใส่ขวดตามปริมาณที่น้องกิน อย่างเช่นขวดละ3ออน 3ออน 3ออน เพื่อเตรียมไว้ให้สำหรับน้องกินในวันต่อไปนั่นเอง คุณแม่ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คุณแม่ก็จะสามารถปั๊มนมให้น้องกินได้วันต่อวันเลย แต่ถ้ากรณีที่ปั๊มมาแล้วนะคะคำนวณแล้วว่าน้ำนมเหลือแน่นอน สมมุติว่าปั๊มได้ 30 ออน แต่ลูกกินวันหนึ่ง24 ออนอย่างเงี้ยอีก 6 ออนที่เหลือคุณแม่สามารถทำสต็อกได้เลยนะคะ อันนี้แช่แข็งได้เลยเวลากลับมาถึงบ้านนะ ก็คือให้คุณแม่เนี่ยค่ะ นมเวลาเอาไปทำสต็อกทำฟรีซเนี่ยควรจะเป็นนมปั๊มใหม่ที่อยู่ในช่วง 24 ชั่วโมงนะคะ หรืออย่างช้าที่สุดก็คือ 48 ชั่วโมง เพื่ออะไร เพื่อคงคุณค่าสารอาหารที่อยู่ในน้ำนมแม่ไม่ให้มันเสื่อมไป แล้วก็ช่วย ป้องกันการเจริญเติบโตของพวกเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียที่อยู่ในนี้ด้วย ดังนั้นยิ่งแช่ฟรีซเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งคงคุณค่าได้ดีมากเท่านั้นนะคะ ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณแม่ท่านไหนที่ ใช้วิธีการปั๊มนมที่ทำงานเสร็จแล้วแช่ฟรีซเลยนะคะ นมที่เป็นนมแช่ฟรีซแล้วนมแข็งแล้ว เวลาเราเอากลับมาเนี่ยนมมันก็จะละลาย พอละลายแล้วเนี่ยนมที่แช่แข็งแล้วละลายมันจะสามารถอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นคือเอาไปแค่แช่แข็งซ้ำไม่ได้ แล้วก็ให้น้องกินต่อไม่ได้แล้ว อย่างนั้นทางที่ดีที่สุดคุณแม่ต้องดูว่าเอานมมาให้น้องกินวันต่อวันหรือเปล่า ถ้าเป็นเหมือนที่แม่พรบอกก็คือไม่ต้องแช่แข็งเลยนะคะ แล้วแนะนำก็คือเวลาคุณแม่ใส่ภาชนะแม่พรจะใส่เป็นขวดแบบนี้นะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทิ้งถุง เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ถุงเก็บนมเดี๋ยวเรากลับมาถึงบ้านก็ต้องทิ้งอีกก็เปลืองถุงเปล่าๆเนาะ อย่างนั้นลองใช้วิธีนี้ดูนะคะสำหรับคุณแม่คนใหม่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำนมแม่ทักมาปรึกษาได้ฟรีคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สู้ๆค่ะ